แม่ขอเล่นได้ไหม
ได้ค่ะได้ค่ะ อันนี้คุณครูให้ทำอะไรนะคะ นี่อันนี้คือกระถาง นี่ค่ะเดี๋ยวเราจะปลูก ต้นขยายพันธุ์ต้นลิ้นมังกรกันนะคะ
มังกรเหรอ
ลิ้นมังกร ตาแดง อันนั้นออกมาก่อน
แล้วก็อันนี้
นี่คือลิ้นมังกร
น้ำมังกร
เห็นไหมคะ
อันนี้มังกร
โอเค
ที่ปลูกอย่างนี้ใช่ไหม แต่ยังไม่ปลูกเลยใช่ไหม
ค่ะ
ขอกินได้ไหม
ไม่กินไม่ได้
ขอดมได้ไหมดมได้ไหม
ต่อไป เพลงขวัญจ๋าเพลงขวัญปัก
หอมอะไรอ่ะหอมอะไรกินอ่ะ ไม่ได้นะ
ต่อไปเพลงขวัญใช้อันนี้ค่ะ ตักดินใส่ในกระถาง
ไม่เอามือก็ได้หรอก
จะเอามือเหรอคะ
เอามือก็ได้
มันจะเสื้อเลอะหรือเปล่า ระวังลงในผักนะคะ โอ้โหโรยอย่างนั้นเมื่อไหร่จะเสร็จอันนี้ไปลูก
ไม่เลย
อันนี้ไปตักค่ะ ตักเลย ค่อยๆช้าๆ โอเคตักอีก
มาจับเอง
ค่อยวาง ใช่ตักอีกค่ะ
ชับชับ ชับชับชับทำไมมันเลอะจากนี้
เอาเร็วๆตักอีกค่ะ
ชับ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  พอแล้วอะ
ยังตัก ต่อไป
ไม่อยากทำเองแล้ว
เอาช่วยกันค่ะ อึ๊บ
อย่า
อีก
อ๋อ
เอาช่วยกันหน่อยแล้ว
มันต้องทำอย่างนี้กดดินด้วยนะ
ใช่ค่ะมา อึ๊บ สองมือค่ะ อึ๊บก็เขี่ยหน้าดินชุบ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  โอเค ต่อไป ให้นำใบที่ตัดไว้ปักลงในกระถางประมาณ2 เซนติเมตรได้เลยค่ะปึ๊บนี่ปักไว้เลยนะคะ
ได้ยัง แล้วก็อันนี้รถ
ใช่ค่ะได้เลือก2เซนปึ๊บปึ๊บแล้วหนูก็รดน้ำค่ะ ชุบ พอแล้วเยอะเกินไป เย้แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาดูกัน
นะ เอานะพอมาอยู่ทางนี้
โอ้น้ำมัน โอ้ไม่เป็นไรลูกรดน้ำเยอะเกินไปไงลูก โอเคอันนี้คือต้นลิ้นมังกรของเพียงขวัญนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามารดน้ำกันอีกนะโอเคไหม
โอเค
โอเคค่ะบ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบายกัน
เดินนะไปเลยโทรศัพท์นะ